คำถามที่มันยังไร้คำตอบ ความรักที่มันยังคงไร้ทางออก ไม่รู้พรุ่งนี้จะยอมปล่อยมือเธอไปหรือไปต่อกดดัน ที่ยังคลึงคลึงกลางกลาง อยู่ยังสับสน ทนมองเธอทุกวันด้วยความปวดร้าวใจ ก็รู้รักกันมันมีแต่หวั่นไหว แต่รู้เลิกกันก็คงต้องเสียใจ อึดอัดใจทุกคืนวันสับสนในใจไม่รู้จะต้องตัดใจ เลือกทางไหนจะรักหรือเลิกหัวใจก็เจ็บเท่ากัน
ยอมรับ ว่ามันคือโชคชะตา ยอมรับ ว่าฟ้าให้เราพบเจอกัน แต่ฟ้า ให้รักกันไปเจ็บไปทำไมถึงแกล้งกันอยากมี สักวันที่ฟ้าเป็นใจ อยู่ยังสับสน ทนมองเธอทุกวันด้วยความปวดร้าวใจ ก็รู้รักกันมันมีแต่หวั่นไหว แต่รู้เลิกกันก็คงต้องเสียใจ อึดอัดใจ ทุกคืนวันสับสนในใจไม่รู้จะต้องตัดใจ เลือกทางไหนจะรักหรือเลิกหัวใจก็เจ็บเท่ากัน สุดท้ายก็รักกันไป ทรมาน
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าว เป็นไงบ้างยายพัดเรียบร้อยไหมลูก
เรียบร้อยค่ะ พัดส่งให้ครบทุกเจ้าเลยค่ะคุณพ่อ แล้วนี่ค่ะ เงินค่ากล้วยไม้ค่ะเจ้านาย ปลายปีก็อย่าลืมให้โบนัสน้องคนนี้ด้วยนะคะ
แม่
แหมเพิ่งทำงานไม่กี่วันจะเอาโบนัสซะแล้วมีพนักงานแบบนี้บ่อยๆมีหวังบริษัทเจ๊งแน่ๆเลยคุณ
เป็นไงเป็นไง เจ้าของบริษัทตัวจริงเขาบ่นแล้ว ไปไปอาบน้ำอาบท่าซะลูกไปมากินข้าวเช้าด้วยกัน
รับทราบครับผม
คุณ ไม่คิดจะพูดอะไรกับลูกสักคำเหรอ
คุณให้ผมพูดอะไร
เอ้า นี่ไม่รู้ตัวเหรอว่าจะพูดอะไร ลูกมาอยู่บ้านเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะทำไมไม่ถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ลูกกลับมาอยู่บ้านก็ดีแล้วไงคุณจะให้ผมไปถามอะไรอีกล่ะ
เออ ประหลาด ลืมแล้วเหรอว่ายายพัดแต่งงานแล้วนะ แต่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยจะเดือนหนึ่งแล้วแสดงว่าจะต้องเลิกกับคุณไตรภพทำไมไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเอายังไงต่อไป
คุณก็เคยถามลูกแล้วไม่ใช่เหรอก็ลูกบอกแล้วขอเวลาเดือนหนึ่งแล้วจะเล่าให้เราฟังทุกอย่าง คุณแค่กลั้นใจรอให้มันครบเดือนหนึ่งไม่ได้หรือไงคุณจะซีเรียสทำไม มันก็จะเดือนหนึ่งอยู่แล้วโอ้ยอะไร
โอ๊ย พ่อภาษาอะไรจะเดือนหรือไม่เดือนตอบก่อนไม่ได้แล้วไง
เออ
พี่ก็อุตส่าห์ดีใจนึกว่าคิดถึง กลับมาคาดคั้นเอาเป็นเอาตายกับพี่ซะงั้น
นี่ คุณภพคะ ที่นิมาก็เพราะว่านิเป็นห่วงคุณภพนะคะ คุณภพไม่กลับบ้านมาตั้งกี่อาทิตย์แล้วทำงานกินนอนที่บริษัทแบบเนี้ย จะไม่ให้นิเครียดได้ยังไงคะ
งานมันเยอะ
งานมันเยอะหรือว่าโหมงานเพื่อลืมใครกันแน่คะ
เพอเจอร์อะไรอย่างนี้
ไม่รู้ละค่ะยังไงวันนี้นิก็จะพาคุณภพกลับบ้านให้ได้นิจะไม่ยอมให้คุณภพทำงาน
อ้าว ผู้หมวดสวัสดีครับมานานยังครับ
ผมเพิ่งมาถึงครับ สวัสดีครับคุณนินันท์
สวัสดีค่ะ
ทีนี้ พี่มีธุระจะคุยกับหมวดเขาอะกลับไปรอที่ออฟฟิศก่อนนะ
ไม่ได้นะคะคุณภพนิไม่ยอมแล้วอ่ะคุณภพจะเรียกนี้แบบนี้ไปไม่ได้นะคะนิไม่อยากให้คุณภพสุขภาพไม่ดีอ่ะ
ไปเถอะไป
คุณภพอย่าทำแบบนี้สิคะ
ไปเร็วยิ่งแก่ก็ยิ่งขี้บ่นเหมือนใครก็ไม่รู้เนี่ย
คุณภพ
ไปเร็ว ขอโทษทีนะครับผมว่า เราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าครับ
ได้ครับผมจะอธิบายคุณไตรภพฟังคร่าวๆก่อนนะครับ
ไปครับครับ
เป็นไงบ้างจ๊ะพัด
สบายดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไปวัดนะคะ เดี๋ยวบ่ายๆก็คงกลับมาค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ พี่ตั้งใจมาหาพัดนี่แหละ
ถ้าจะมาคุยเรื่องเกาะไข่หงส์ พัดคงช่วยอะไรไม่ได้นะคะ เพราะตอนนี้พัดกับคุณไตรภพก็แยกกันอยู่แล้ว
สมกับเป็นน้องสาวพี่เลยนะ พี่ยังไม่ทันได้พูด ก็รู้แล้วพี่ต้องการจะพูดอะไร
พี่พิมพ์รู้อย่างนี้แล้ว ก็อย่าคุยเรื่องนี้กันอีกเลยนะคะ
พัด แต่พัดก็รู้นี่ ว่าพี่ต้องได้เกาะไข่หงนั้นมาขาย ถ้าไม่อย่างนั้นนะ พี่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไงอะ นายคำรณต้องประจานพี่ไม่มีชิ้นดีแล้วถ้าต้องเป็นอย่างนั้นนะพี่สู้ตายเลยดีกว่า
พัดเข้าใจ เราก็เห็นใจพี่พิมพ์นะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้าง ที่พี่พิมพ์จะเอามาทำร้ายคนอื่น รวมถึงวางยาน้องสาวตัวเอง
พัดกำลังเข้าใจพี่ผิดนะพี่ไม่เคยคิดทำร้ายพัดเลยนะ
อย่าพยายามอีกเลยค่ะพี่พิมพ์ ตอนพัดเข้าโรงพยาบาลมีการตรวจร่างกาย แล้วผลมันก็ออกมาว่าพัดถูกวางยา
แล้วพัดก็คิดว่าเป็นฝีมือพี่ พี่ไม่คิดเลยนะว่าพัดจะมองพี่ในแง่ร้ายแบบนี้
ยังไม่จบค่ะ หลังจากนั้น พี่อาร์ตไปขอเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วพี่พิมพ์ทราบไหมคะว่าใครออกเป็นคนสุดท้าย
แล้วพี่จะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรล่ะ พี่ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลยในการที่พี่ทำลายครอบครัวของพัดอะ
ได้สิคะ ที่พี่พิมพ์ทำทุกอย่างก็เพราะก่อไข่หง พี่พิมพ์ให้พัดรับเยแคทเป็นลูกบุญธรรม ถ้าคนไตรภพตาย เกาะไข่หงก็จะต้องตกเป็นของยายแคท โดยที่มีพัดเป็นผู้ดูแลเพราะเป็นแม่บุญธรรม แต่มันก็ยังไม่พอ เพราะพัดคงไม่ขายเกาะให้พี่พิมพ์แน่ เว้นแต่ว่าพัดจะโกรธเกลียดคุณไตรภพ จนไม่อยากจะเก็บอะไรไว้ดูต่างหน้าอีก คิดได้ขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่พี่น้องกันที่รู้นิสัยกันจริงๆ ก็คงทำไม่ได้หรอกค่ะ
มโนเก่งจังเลยนะพัด น่าจะไปเป็นนักเขียนนิยาย
นิยายพัดคงขายไม่ออกหรอกค่ะ ใครจะไปเชื่อ ว่าพี่น้องกันจะทำกันได้ลงคอ
สรุปพัดไม่เชื่อใจพี่ งั้นเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องคุยกันอีกแล้ว แต่ถ้าพัดว่างๆ พัดก็ลองมโนต่อนะจ๊ะ ว่าถ้าเรื่องเป็นอย่างที่พัดคิดจริง นิยายเรื่องนี้ของพัด จะเดินเรื่องต่อยังไง
พี่พิมพ์หมายความว่าไง
ในเมื่อพัดไม่เชื่อใจพี่แล้ว จะถามพี่ทำไมล่ะจ๊ะ
คุณภพ
รู้มากนะ สมหน้า
มากันครบแล้วงั้นเริ่มประชุมกันเลยนะครับ คุณสมศักดิ์ครับที่ไปพบลูกค้ามาเมื่อวานความคืบหน้าเป็นไงบ้าง
การเจรจาราบรื่นดีครับ
ปิดเครื่องอีกแล้ว คนบ้าอะไรกวนโมโหได้ทุกเรื่องเลย
คุณไตรภพคะ รบกวนเซ็นเอกสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ทุเรศทั้งความคิดทุเรศทั้งปากคุณนั่นแหละสมน้ำหน้าแล้วที่ถูกยิง
คุณนี่รู้ด้วยเหรอว่าผมถูกยิง